สวัสดีค่ะ ทำเองได้ by พี่น้ำฝนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำคลิปต่อเนื่องจากรอบที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นครีมนวดผม วัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะที่อยู่ในถุงตัวนี้ก็จะเป็นสารตั้งต้นครีมนวดผมที่เรียกว่า Dehydag wax นะคะ ส่วนตัวที่สอง อันนี้ก็คือ Dehyquart นะคะ เป็นตัวทำให้ผมนุ่มนะคะ ส่วนขวดเล็กด้านข้างนี่ก็คือน้ำหอม สิบห้า cc นะคะ ส่วนด้านหลังนี่ก็น้ำเปล่า สามจุดห้า ลิตรนะคะ ส่วนผสมค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราอาจจะต้อง ใช้ความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะ รบกวนกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ฝนด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราทำให้ทุกคนนะคะ นำผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ สารตั้งต้นครีมนวดผมที่เรียกว่า Dehydag นะคะ ใส่ในหม้อแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ต้องใช้ความร้อนในตัวทำละลายนะคะ คนให้ ละลายหมดเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้เป็นไฟอ่อนก่อนค่ะ หลังจากตัวแรกละลายแล้วนะคะ เริ่มใส่ตัวที่สองได้เลยค่ะ Dehyquart นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็กวนผสมให้เขาเข้ากันค่ะ พอเริ่มเข้ากันก็ค่อยๆเติมน้ำ เติมไปกวนไปนะคะ จนน้ำ ครบ สามจุดห้า ลิตรค่ะ ช่วงระหว่างการเติมน้ำนี่ก็ปรับเป็นไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ ให้เขาเข้ากันนะคะ หลังจากกวนเสร็จเนี่ย เราก็ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วค่อยเติมน้ำหอม ก็เป็นอันเสร็จกระบวนการทำครีมนวดผมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ครีมนวดผมสูตรผสมเอง ทำเองได้บายพี่น้ำฝนนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ได้ สามจุดห้า ลิตรค่ะ สนใจจะทำผลิตภัณฑ์ตัวใดนะคะ แจ้งไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกัน เพื่อลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่รับชม ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำเองได้บายพี่น้ำฝน สวัสดีค่ะ